มาที่ฉากสุดโรแมนติก กระทิงโชว์หวาน พาบัวออกเดทตามประสาคนรัก ในแค้นรักสลับชะตา เรียกว่ามีเรื่องให้ลุ้นกันทุกฉากทุกตอนสำหรับละครแค้นรักสลับชะตา ตั้งแต่วัดในร่างของเตดนะคะ กระทิงของเราเนี่ยได้อยู่ใกล้ชิดกับหมอกุล นับวันก็ดูเหมือนว่าจะตกหลุมรัก ความเอาใจใส่ดูแลที่หมอกุลมีให้กับเขาเข้าแล้ว ถึงขนาดยอมเปลี่ยนตัวเองจากเสือกลายเป็นแมวซะแล้ว งานนี้ผู้จัดนะคะ คุณอ้อมพิยดา จัดให้แฟนๆได้ฟินกันสุดถึงขนาดที่ว่าห้ามลุกไปเข้าห้องน้ำกันเลยทีเดียว วันนี้นะคะก็เป็นฉากที่วัดในร่างของเตดเนี่ยพากุลนะคะมาเที่ยวพักผ่อนและต้องการที่จะไถ่โทษที่เคยคิดจะปล้ำกุลพร้อมกับสัญญาว่าจะไม่มีทางเกิดขึ้นอีกแล้ว ฉากนี้ยกกองมาถ่ายทำกันที่สวนผึ้ง ผู้กำกับคุณอ้อเรียกทั้งคู่มาบรีฟด้วยอารมณ์ของวันนี้ว่าจะต้องโชว์หวานกันอย่างเต็มที่ เรียกว่าเข้าเรียกว่าเข้าทางกระทิงกับบัวเขาเลยนะคะ แถมช่วงถ่ายทำเนี่ยอากาศก็กำลังดี ไม่ร้อนจนเกินไปทำให้การถ่ายทำง่าย และยังได้ภาพที่สวยสมใจผู้กำกับ แหมแบบนี้เขาเรียกว่าบรรยากาศช่างเต็มใจซะเหลือเกิน ซึ่งเริ่มต้นตอนแรกเนี่ยบัวก็ยังโกรธกระทิงอยู่ แต่กระทิงก็เดินหน้าง้อจนบัวหายโกรธ ทำเอากระทิงดีใจตะโกนลั่นรถเลยทีเดียว พอมาถึงฟาร์มแกะ กระทิงก็ดีดารีบพาบัวไปเที่ยวเล่นให้อาหารแกะ ทำเอาบัวแปลกใจ ไม่คิดว่ากระทิงจะมีมุมโรแมนติกแบบนี้ ทั้งคู่สนุกสนานกับกิจกรรมต่างๆในฟาร์มกันจนเต็มอิ่ม ก็มานั่งพักกินไอติมท่ามกลางฝูงแกะ ทำเอาบัวอารมณ์ดีเคลิ้มไปกับบรรยากาศรอบตัว จนกระทิงทนไม่ไหวจะหันไปหอมแก้มบัว งานนี้บัวรู้ทันรีบเอาไอติมขึ้นมาบังไว้ กระทิงเลยได้ร้องแบบแบ๊แบ๊แต่สุดท้ายกระทิงก็แอบหอมแก้มบัวได้สำเร็จจากนั้นนะคะวัดในร่างของเตดเนี่ยก็ขับรถพาหมอกุลไปกลางหุบเขาทันที ซึ่งมีการจัดเซตรถบ้านและเต็นท์เอาไว้สำหรับพักค้างคืน วัดในร่างของหมอวัดในร่างของเตดเนี่ยไม่รอช้า พาหมอกุลไปที่ต้นไม้ใหญ่พร้อมกับอธิษฐาน ขอให้หมอกุลรักเขาไปนานๆ หมอกุลเลยส่งยิ้มหวานให้ก่อนบอกว่าเธอรักเตดมากอยู่แล้ว ทำเอาเตดหรือว่าวัดในร่างของเตดเนี่ยดีใจสวมกอดหมอกุลอย่างมีความสุข งานนี้ทั้งคู่โชว์ความสวีทหวานใส่กันอย่างลื่นไหล บอกได้คำเดียวเลยว่าโรแมนติกมาก ยิ่งกว่าดูซีรีส์เกาหลีซะอีก อย่าลืมไปติดตามความสวีทของฉากนี้กันนะคะ ในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก นะคะ อี พี ที่ หก นั่นเอง ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ